สวัสดีครับ นี่คือชอตเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ วันนี้คุณผู้ชมครับตามคำเรียกร้องของสาวๆทั้งประเทศวันนี้เราจัดไปเปิดใจอย่างสุด Exclusive กับทางด้านสุดยอดนักเตะทีมชาติไทยคุณผู้ชมครับชาริล ชัปปุย เรื่องกีฬาไม่มีฮะคุยเรื่องสาวๆ อย่างเดียว เนื่องจากชัปปุยภาษาไทยยังไม่ค่อยแข็งแรง ก็เลยเชิญล่ามมาอีก2คนครับเป็นสุดหล่อกวนเกรียนของฟุตบอลไทยนะฮะลีซอจากเพื่อนตำรวจและก็มิก้าชูนวลศรีของแบงคอกยูไนเต็ดเพื่อมาบิวให้น้องรักของเราชัปปุย เปิดใจเลยว่าชอบสาวๆแบบไหน เอ้าช็อตเด็ดกีฬา
แชมป์จัดไป
แต่ซอบอก happy มากที่ชาริลดังเพราะตอนนี้จะมีเวลาไปไหนจะมีสาวๆเข้ามาเยอะ
ผมว่ามันดีตรงที่ว่ามันดึงคนเข้ามาวงการฟุตบอลได้มากขึ้นโดยเฉพาะสาวๆ
ครับ
พวกเราเนี่ยก็มีโอกาสได้เห็นสาวๆมากขึ้น เพราะสาวๆส่วนนั้นเนี่ยก็จะเข้ามาพบเจอกับชาริลซึ่งจะทำให้เราได้มีโอกาสที่จะพบเจอสาวๆแบบนั้นด้วย
ก็แบบจริงๆก็ไม่ได้เป็นห่วงชาริลเป็นห่วงตัวเอง
คือ เขาไม่ต้องเป็นห่วงเขาคือสิ่งนี้มันโอเคโอเคสำหรับเขานึกออกไหมเขามีแฟนของแฟนคลับเข้ามาอะไรอย่างนี้
เราก็ได้เห็นด้วยได้ชื่นชมความสำเร็จของน้องด้วย
เพราะตอนนี้เนี่ยแฟนของแฟนคลับเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เฉพาะแบบแฟนฟุตบอลละ มีทั้ง ดารา มีทั้งนักแสดง มีทั้งคนในวงการซึ่งมันทำให้เป็นโอกาสดีสำหรับเขา
เอาแบบอย่างนี้แล้วกัน คุณคิดว่าดาราไทย และต่างประเทศ คนไหนที่ได้ใจพวกคุณมากที่สุด คือคนหนึ่งจะต้องมี2คำตอบ
Say it, man.
Say it. Who do you like? You like her?
Yeah. I don't watch so much
ละคร
Thai,
ชอบใครชอบใคร
but now the last few weeks when I was with Asian Game team, we watch Hormone.
ชอบสไปซ์
ฮอร์โมน
ฮอร์โมน
เอาชอบสไป
And Sprite.
ชอบสไปซ์ฮอร์โมน
ซ์เอาไม่ชอบโค้กเหรอ
<laughs> Yeah, I don't understand. I look only a little bit, but the most players say Sprite, and I.
แล้วทำไมชอบสไปซ์อ่ะเพราะ
ทำไม
bad girl ใช่ป่ะ bad girl
แฟน
ชอบ bad girl ชอบ bad girl
คือชอบ character ของน้องเขาในหนังฮอร์โมนเพราะว่า
No.
character แบบเนี้ย
แรงๆหน่อย
ชอบอันนี้แบบชีวิตจริงป่ะ In real life the same bad girl
No. In real life, have to be.
ไอ้นี่ ก็ชงจังเลย
แล้วก็ต้องชมดีก็ต้องอยากรู้
นี่ก็ชงจี้อยู่นั่นน่ะ
<laughs> Yeah, my girlfriend also. I
ถ้าต่างชาติชอบ
difficult, huh? Irina Shayk.
ไม่มีนะ
อ๋อแฟนโดชอบแฟนโดพรุ่งนี้ห้ามพลาดคุยร้อนระอุกับพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองทำไมยังไม่ตัดสินใจคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่
แล้วมีเวลา5 วันเป็นโค้ชชุดใหญ่ให้หน่อยดิแต่ผมต้องการแชมป์อย่างเดียวนะแชมป์จะทำไง
ผมก็ต้องคิดดูก่อน
ทำไมต้องคิดอ่ะคุณไม่รักชาติเหรอ
มันไม่ใช่โจทย์ที่ง่ายนี่พี่
เอาเขาไม่รักชาติเหรอ
เกิดไปทำ
แล้วทำไมถึงไม่ทำ
ก็ไปทำเสร็จปุ๊บมีเวลาเตรียมน้อยถ้าแพ้มาผมก็โดนด่าผมก็ซวยเด
เอากลัวอะไรฟุตบอลมันมีแพ้มีชนะคุณกลัวอะไร
พรุ่งนี้ 16:45 น.จัดไป
เอาเขาไม่รักชาติเหรอ